ข้อสี่ สามเศษห้าส่วนแปด อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ต้องการทำให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ส่วนเป็นแปด เขียนตัวส่วนไว้ก่อนเลยค่ะ เป็นแปด ในการทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ เราจะนำตัวส่วน คูณกับจำนวน แล้วบวกด้วยตัวเศษ ส่วน คูณจำนวน บวกเศษ นำสามนำแปด คูณสามเป็น ยี่สิบสี่ นำแปด คูณสามเป็นยี่สิบสี่ นำผลคูณที่ได้ก็คือยี่สิบสี่บวกห้าค่ะ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ สาม เศษห้าส่วนแปด เท่ากับ เศษยี่สิบเก้าส่วนแปด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ